ใครเป็นบ้า ตอนนี้คือมันก็อยู่ในเกมแล้วถูกไหม นี่ เราก็กดเข้าเกมไปนะ จุ๊บ เราก็รอ มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า บอกเลยว่า Auto Execute เนี่ย ไม่ยากเลยนะ มัน easy easy really easy ข้อควรระวังนะ Auto Execute จะ execute ทุกครั้งเวลาที่คุณเข้าเกม ดังนั้นครั้งหน้าถ้าคุณไม่อยากให้มัน execute เอง หรือว่าอยากจะใช้อย่างอื่น คุณสามารถลบไฟล์ หรือไปปรับใน fluxus เลยได้ว่า install อ่า Auto Execute เนอะ ก็ตอนนี้รอไปโลกสามนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเออลิงก์ของสคริปต์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวจะให้เครดิตผู้ทำด้วย เข้าเกมมาให้คุณรีบเลือกนะ มันต้องรีบนะ เลือกเป็นฝั่งโจรสลัดก็ได้หรือฝั่งมารีนก็ได้นะ <coughs> แต่ส่วนใหญ่น่าจะมารีนกันแหละ เพราะกลัวเสียค่าหัว อ่า อันนี้ถ้ามันเด้งออกไปเองคุณก็ไม่ต้องสนใจนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะเข้าเซิร์ฟเอง นี่ครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมนะ อืม กินมากเลย มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วก็นี่ไง มันก็จะ execute ให้แล้ว เจ๋งเป็น เราก็จะฟังเงินเยอะได้ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยทีเดียว และนี่นะครับ หลังจากมันถูกเตะนะ คุณก็รอแป๊บเดียว ไม่ต้องกังวลหรอกว่าอาจจะโดนแบนหรืออื่นๆนะ คือมันไม่เป็นอะไรนะครับ นี่ก็จะเปลี่ยนเซิร์ฟให้ทันทีเลย หลังจากโดนเตะ มีประโยชน์มาก สำหรับคนที่ต้องการจะรู้หลายๆสิ่ง เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะทำ Discord ไว้ให้นะ ก็แจกสคริปต์ แจกของ <laughs> เพื่อนๆก็แจกรหัสไก่ตันนะ ก็ตอนนี้ช่องของเราก็ถึงร้อยซับกว่าๆแล้ว ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆคนที่คอยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้ก็ขอนอกเรื่องมาสอน Auto Execute หน่อยแล้วกัน <coughs> ปกติจะทำคอนเทนต์แนว อาร์ สามสี่ อาร์ หกสาม นะ เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนว่าถ้าไม่เลือก เอ่อ ถ้าไม่เลือกฝั่งเนี่ยมันจะรันได้ไหม อ๋อ มันจะเลือกให้เองเลย โอเค อันนี้ถือว่าดีนะ โอเคนะครับ คราวนี้ก็ขอคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ครั้งหน้าจะมาสอนกับสคริปต์มารุนะ บ๊ายบาย